Needed to catch the firstborn son. The bound woman.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์หลังใหญ่ที่เงียบสงัด และที่นี่มันซ่อนเร้นไปด้วยความลับ มารอคอยให้คุณค้นพบกับเรื่องราววิญญาณสยองขวัญที่ถูกขังอยู่ภายในกำแพงเหล่านี้ แต่ละตนมีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และความโกรธที่ยังลุกไหม้ภายในจิตใจ เสียงกระซิบที่เรียกให้คุณเข้าไปใกล้ชิดกับความมืดมิด มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ในความมืด ระวังตัวให้ดี เพราะเมื่อคุณก้าวเข้าสู่โลกของพวกเขาแล้ว คุณก็อาจจะไม่มีทางหนีออกมาได้เลย และในวันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดตำนาน 13 Ghosts คืนชีพ 13 วิญญาณสยอง ถือเป็นหนังสยองขวัญอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของแฟนหนังแนวนี้ แม้ว่าตัวภาพยนตร์จะได้รับความวิจารณ์ไม่ค่อยดีก็ตาม แต่เอาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ทำออกมาได้ดี และดูสนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว มันทำให้ความรู้สึกเหมือนเข้าไปผจญภัยในเกมเขาวงกตและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือแก๊งผี ที่แต่ละตัวมีการตกแต่ง และการจัดวางจนดูเด่น มีสไตล์เฉพาะตัว และผีแต่ละตัวมีการทำประวัติมาเรียบร้อยแล้วว่า แต่ละตัวเป็นใคร มาจากไหน และตายเพราะอะไร ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่ได้รับความสนใจจากผู้ชมด้วยการออกแบบบ้านที่น่าสะพรึงกลัว และวิญญาณร้ายที่มีเอกลักษณ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ภาพยนตร์สยองขวัญจากปี 2001 ของค่าย Dark Castle ที่ในช่วงเวลาหนึ่งมันเคยเป็นภาพยนตร์ที่ถูกมองข้าม แต่กลับมีฐานแฟนคลับที่ถือเป็นลัทธิอยู่ไม่ใช่น้อย หลังจากเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บ้าน ที่ทำให้ภรรยาของอาเธอร์เสียชีวิต มันก็ทำให้ครอบครัวของอาเธอร์ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างหนัก พวกเขาต้องย้ายเข้าไปอยู่ในห้องเช่าที่แออัด ซึ่งมันเต็มไปด้วยความไม่สะดวกสบาย และความเครียด จากชีวิตที่เคยมีความสุข และพอมีพอกิน กลับต้องไปเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเมื่อทนายมาบอกข่าวร้ายเกี่ยวกับการเสียชีวิตของไซรัสซึ่งเป็นลุงของอาเธอร์ และได้คุยเกี่ยวกับมรดกที่เขาทิ้งไว้ให้กับอาเธอร์ ซึ่งมันเป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นโอกาสใหม่ของพวกเขา แต่เมื่อเข้ามาในบ้านกลับพบว่าทุกอย่างไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดไว้ คฤหาสน์หลังนี้มีการออกแบบที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก มีทั้งห้องลับ และกำแพงที่สามารถเคลื่อนที่ได้ และพวกเขาก็เริ่มพบกับวิญญาณ 13 ตัวที่ถูกขังอยู่ภายในบ้าน แต่ละวิญญาณมีเรื่องราวและความเจ็บปวดของตนเอง ซึ่งมันส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และหาทางหนีออกจากบ้านหลังนี้ที่เต็มไปด้วยความอันตราย และพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เกี่ยวกับอดีตของไซรัสและความเชื่อมโยงระหว่างวิญญาณ แม้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสใหม่ แต่ดูเหมือนว่าคฤหาสน์หลังนี้มันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาหนีจากอดีตไปได้ง่ายๆ 13 Ghosts ได้รับความนิยมในกลุ่มแฟนคลับแนวลัทธิด้วยการออกแบบเอฟเฟกต์พิเศษที่สร้างสรรค์โดยใช้เทคนิคการแต่งหน้าตัวละคร รวมถึงการออกแบบเครื่องแต่งกายของวิญญาณทั้ง 13 ตนทำให้แต่ละตนมีประวัติและลักษณะเฉพาะตัวที่ชัดเจน อย่างเช่นตัวละครอย่าง Firstborn Son เป็นหนึ่งในวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และประวัติที่ชัดเจน การออกแบบตัวละครนี้มีความน่าสนใจ เพราะเขาเคยเป็นลูกชายคนแรกของไซรัสที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเกิดความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานในชีวิต เขามักจะสวมชุดที่มีลักษณะคล้ายกับเสื้อผ้าเด็กผู้ชาย ที่ดูมีความชำรุด ซึ่งมันบ่งบอกถึงวัยเด็กที่ไม่ได้มีโอกาสเติบโตอย่างที่ควรจะเป็น แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของวิญญาณเหล่านี้เพียงเล็กน้อย แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่โปรเจกต์ในอนาคตอย่าง DarkCastleEntertainment อาจจะนำมาขยายความและนำเสนอถึงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิญญาณทั้ง 13 ตน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มันเต็มไปด้วยความน่ากลัว และชวนให้ขนหัวลุก อีกทั้งยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างภาคต่อหรือ spin-off ในอนาคต แม้ว่า 13 Ghosts มันจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้ และพล็อตเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งจนตราตรึงใจไปตลอดกาลแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นความสนุกสุดเหวี่ยงอย่างแท้จริง และภาพยนตร์ต้นฉบับของ 13 Ghosts คือภาพยนตร์สยองขวัญที่ออกฉายในปี 1960 ของผู้กำกับวิลเลียมแคสเซิลที่ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของนักไสยศาสตร์ที่ได้จับวิญญาณจากทั่วมุมโลกมาเก็บไว้ ซึ่งเนื้อหาของฉบับรีเมคในปี 2001 มันก็ยังคงใช้พล็อตเรื่องคล้ายกัน อย่างไรก็ตามความโดดเด่นของฉบับรีเมคมันอยู่ที่การนำเสนอแนวคิด BlackZodiac ซึ่งมันเป็นการบิดเบือนโหราศาสตร์จากราศีแบบดั้งเดิม ที่คนส่วนใหญ่ใช้ BlackZodiac แทนที่จะเป็นราศีปกติ แต่กลับเป็นการแทนตัวแทนของวิญญาณบนโลกทั้ง 12 ตน ซึ่งมันจะมีบทบาทสำคัญในการเปิด Ocularis Infernum ในภาพยนตร์อย่าง 13 Ghosts มันได้ใช้สัญลักษณ์ดั้งเดิมจริงตามแต่ละราศี แต่มันก็ได้มีการสะท้อนอุปนิสัย และที่มาของผีทั้ง 12 ตน ออกมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และซึ่งจริงๆ แล้ว ด้านมืดของ 12 ราศีมีดังนี้ The Selfish King คุณจะเป็นคนที่สามารถจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของคุณเอง มองคนอื่นเป็นเพียงแค่เครื่องมือ หรือทางผ่านที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จของคุณแค่นั้น คุณจะไม่สนใจเขาว่าเขาจะรู้สึก หรือจะเสียหายอย่างไร ขอให้ตัวเองรอดก็พอแล้ว และเห็นแก่ตัว The Slain Demon คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยวางอดีตที่แสนจะเจ็บปวด และอดีตมันจะตามหลอกหลอนคุณตลอดเวลา หากใครทำคุณผิดหวัง คุณจะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้รอวันตอบโต้ และหากทำอะไรไม่ได้ คุณก็จะโทษแต่ตัวเอง และยอมรับกรรมกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น The Viper คุณจะเป็นคนที่สะใจที่ได้เห็นคนทรมาน คุณจะนั่งดูเหยื่อทรมานอย่างมีความสุข และเป็นคนต่อต้านสังคม The Snake คุณจะเป็นคนที่มีปัญญาฉลาด ตัดสินใจอย่างเฉียบแหลม และก็แอบแฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์โดยปกติแล้วงูนั้นเป็นตัวแทนของความหลอกลวง การตีสองหน้า คุณเองยังถูกใครต่อใคร มองว่าต่ำเตี้ย น่ารังเกียจ แต่อย่างไรก็ตามคุณเองก็จะเป็นคนที่รู้จักการใช้ข้อเสีย ในการหาประโยชน์ให้กับตัวคุณเอง The Lady of Battle คุณจะเป็นคนที่มีความขัดแย้งอยู่ในตัวของคุณเอง ใจหนึ่งก็ยังชื่นชมในสิ่งที่มีอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็แสวงหาในสิ่งที่ขาดหายไป โดยที่ไม่สนใจว่าใครจะเป็นอย่างไร ขอให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองพอใจก็พอแล้ว The Maelstrom คำว่ายิ่งรักก็ยิ่งแค้น มันแทนตัวคุณได้ดีที่สุด ภายใต้พายุแห่งความโกรธแค้น คุณสามารถที่จะทำลายทุกอย่างได้ด้วยอารมณ์ของคุณเอง และคุณจะยอมทำร้ายคนที่คุณรัก The Ravenous คุณจะเป็นคนที่ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย เสียงจากภายในจิตใจของคุณ มันต้องการอิสระและต้องการปลดปล่อย มีด้านมืดในตัวเองสูง มีความอยาก มีความโลภ และแสวงหาในสิ่งที่รอคอย ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และทุกข์ทรมานกับการรอคอย The Scorpion Man คุณจะเป็นคนที่มีความอดทนสูง และเป็นเหมือนนักไล่ล่าความฝัน และความปรารถนาของตัวเอง คุณจะมองโลกในแง่ร้ายเสมอ มองว่าทุกคนมีข้อด้อยและข้อเสีย ทั้งที่มีสิ่งดีๆรอบตัวคุณ แต่คุณจะมองไม่เห็นมัน แต่กลับไปมองเห็นทุกอย่างที่เป็นลบ ชอบเหยียดหยามคนอื่น และพยายามมองหาจุดด้อยของคนอื่น และรอเวลาที่จะทำลายล้าง The Tempest คุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า ความปรารถนาของคุณเอง คุณจะยอมทำทุกอย่าง แม้มันจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดของคนรอบตัวก็ตาม The Leviathan คุณจะเป็นคนที่ตัวใหญ่แต่ใจเล็ก มีทั้งความอ่อนแอ และความขี้ขลาดซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งมันแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกอย่างสิ้นเชิง และถ้าคุณเอาเปรียบคนอื่นได้ คุณก็จะทำมัน และหาประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่น The Beast คุณจะเป็นคนที่เหมือนอาศัยอยู่ในความมืดมานาน จนคุณยอมรับด้านมืดของตัวเอง และยอมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามใจตัวเอง ด้วยการบังคับคนอื่น คุณจะเป็นคนที่ฉลาดที่จะพูด และบงการทุกอย่างให้มันเป็นไปโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ผิด The Sword เครื่องหมายแห่งชัยชนะ เป็นทั้งความสวยงาม และเป็นศิลปะที่นับถือแก่คนที่อ่อนแอกว่า และเป็นที่ปรารถนาของคนกล้า แต่อาวุธมันก็คืออาวุธ มันคือการฆ่าหรือการทำลายล้าง ดังนั้นหากคุณไม่สามารถที่จะทิ้งความปรารถนาของคุณได้ คุณก็จะหยิบอาวุธขึ้นมาทำลายล้าง จริงๆ แล้วคฤหาสน์หลังนี้มันไม่ใช่บ้าน แต่มันเป็นกรงขังขนาดใหญ่ที่ภายในบรรจุเครื่องจักรประหลาดที่สามารถเปิดประตูมิตินรกได้ แต่การที่จะเปิดประตูนรกได้นั้นจำเป็นต้องบูชายัญผี13 ตัว ให้ครบตามตำราก่อน ต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดเท่านั้น ถึงจะเอามาประกอบพิธีได้ และนี่คือผีทั้ง 13 ตัว ที่ตำราบอกว่าต้องมี The First Born Son ผีตัวแรกมีชื่อจริงและนามสกุลจริงว่าบิลลี่ไมเคิล เมื่อสมัยเขายังเป็นเด็กน้อย บิลลี่ชื่นชอบหนังคาวบอยเป็นชีวิตจิตใจ เขาหมกมุ่นอย่างมากกับวัฒนธรรมป๊อป อยู่มาวันหนึ่งก็มีเพื่อนบ้านมาชวนบิลลี่มาดวลยิงเป้ากันตามประสาเด็กน้อย โดยเด็กข้างบ้านเลือกธนู แต่บิลลี่ก็ได้เลือกเป็นคาวบอย และแล้วเรื่องสยองขวัญก็เกิดขึ้น เมื่อเด็กอีกคนที่เลือกธนูดันยิงพลาด ธนูจึงเสียบเข้าที่หลังหัว ผลที่ตามมาก็คือบิลลี่ตายคาที่ในชุดคาวบอย The Torso วิญญาณศพที่เหลือแต่ลำตัว อย่างจิมมี่กัมบิโนหนุ่มนักพนันที่ดันไปลองดีกับกลุ่มมาเฟีย แต่เคราะห์ร้ายที่จิมมี่ดันแพ้พนัน เขาจึงตัดสินใจหลบหนีออกจากเมือง เพราะเขาไม่สามารถหาเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกแก๊งมาเฟียได้ และในภายหลังจากนั้นเขาก็ถูกจับได้ เขาโดนทรมานอย่างหนักโดยการแล่ และห่อด้วยแผ่นใสก่อนจะถูกโยนชิ้นส่วนทั้งหมดลงแม่น้ำ The Bar Woman เธอคนนี้เคยมีชื่อว่าซูซานเลโกและเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย เธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมอย่างสูงในโรงเรียน จะเรียกได้ว่าเธอใช้ผู้ชายเปลืองราวกับจะบอกว่าสวยรวยเลือกได้ และด้วยนิสัยแบบนี้เองที่ทำให้เธอต้องจบชีวิตอย่างน่าเศร้า เมื่อเธอสลัดรักไปกิ๊กกับหนุ่มคนใหม่ ผลที่ตามมาก็คือเธอถูกลากไปฆ่าบีบคอ ก่อนจะฝังร่างอันไร้วิญญาณไว้ที่สนามบอล The Witcher Lover ในขณะที่ผีตัวอื่นๆตายลงด้วยความอาฆาตแค้น แต่ผีตนนี้กลับเป็นผีที่ตายลงด้วยความโศกเศร้า และไม่ใช่วิญญาณอาฆาต เพราะเธอคือภรรยาของอาเธอร์ที่ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวจากเหตุเพลิงไหม้จนตัวเองถูกไฟคลอกอย่างน่าสงสาร และเธอก็ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล The Tom Prince ชื่อจริงเขามีชื่อว่ารอยเคตัน เขาเป็นเด็กหนุ่มคนดังประจำโรงเรียน และมีพรสวรรค์ทางด้านกีฬาเบสบอล และเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดขึ้นในปี 1957 บรรดาแก๊งเรือขอชวนเขาไปแข่งรถซิ่งนอกสนาม และไม่มีใครคาดคิดว่า นั่นจะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะได้เห็นเขา พอรถของเขาถูกตัดสายเบรกและเป็นผลให้เกิดอุบัติเหตุชวนสยองขึ้น The Angry Princess เธอมีอดีตที่น่าเศร้า ชื่อจริงของเธอมีชื่อว่าดาน่านิวแมน และเป็นผู้หญิงที่สวยมากในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับตัวเธอนั้น เธอกลับมองตัวเองเป็นข้อบกพร่องที่คนอื่นไม่สามารถสังเกตเห็นได้ เธอไม่เคยพอใจกับรูปลักษณ์ของตัวเอง เธอจึงพยายามทำศัลยกรรม และแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และความพยายามของเธอในการปรับปรุงรูปลักษณ์ผ่านการผ่าตัด มันกลับกลายเป็นหายนะที่นำพาเธอไปสู่จุดจบที่โหดร้าย กับผลข้างเคียง ที่ทำให้ดวงตาของเธอสูญเสียการมองเห็นไปหนึ่งข้าง เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยการใช้มีดกรีดลงไปตามตัวทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น The Pilgrimage เมื่อสมัยปี 1675 มีผู้หญิงนามว่าอิซาเบลลา สมิธเดินทางล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อมาหาที่พักอันสงบเงียบในแผ่นดินใหม่ ทว่าผู้คนแถวนั้นกลับหวาดระแวงคนแปลกหน้า จึงแสดงท่าทีอันไม่เป็นมิตรกับเธอ และเธอก็โดนขับไล่ให้ไปอาศัยอยู่นอกหมู่บ้าน ในเวลาต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อฝูงสัตว์เลี้ยงที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้พากันล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ นักบวชประจำหมู่บ้าน จึงยัดข้อหาให้กับอิซาเบลลาว่าเธอคือแม่มด ฝูงชนที่โกรธแค้นจึงพากันต้อนเธอเข้าไปในโรงนา แล้วก็จัดการเผาเธอทั้งเป็น The Great Child and the Dire Mother วิญญาณลูกรักกับแม่อัปลักษณ์ ตัวแม่ชื่อว่ามาร์กาเร็ตเชลเบิร์น ส่วนลูกชายร่างยักษ์ของเธอมีชื่อว่าฮาโร ฮาโรนั้นเกิดจากการถูกข่มขืนโดยสมาชิกที่สูงสุดในคณะละครสัตว์ และในวันหนึ่งเมื่อเพื่อนร่วมคณะบางคนได้ฆ่ามาร์กาเร็ตทำให้ฮาโลเกิดความคลุ้มคลั่ง เขาจึงใช้ขวานสังหารคนที่ฆ่าแม่ของเขา ก่อนที่เขาจะถูกฝูงชนรุมทำร้ายจนตาย The Hammer เรื่องราวของความสยองขวัญเกิดขึ้นในปี 1890 จอร์จ มาร์คเล่เป็นช่างตีเหล็กประจำเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโจรขโมยของ จอร์จถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน และบรรดาฝูงชนจึงตัดสินใจลงโทษพวกเขาด้วยการนำภรรยาและลูกๆของเขามาแขวนคอและเผาทั้งเป็น จอร์จจึงโกรธเป็นอย่างมาก เขาเลยหยิบค้อนของเขามาไล่ทุบผู้คนจนตาย แล้วก็ได้หลบหนีไปทว่าเขาก็ถูกจับได้ ระหว่างทางข้ามพรมแดน จอร์จจึงถูกล่ามโซ่ไว้กับต้นไม้ แล้วเขาถูกทรมานด้วยการตอกตะปูเหล็กบนรางรถไฟก่อนที่จะโดนตัดมือทิ้ง และเสียบค้อนคู่กายลงไปแทนที่ TheJackal เป็นวิญญาณที่มีความรุนแรงและไม่สามารถคาดเดาได้เลย ชื่อเดิมของเขาคือไรอันคูน เกิดในปี 1887 และเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ป่วยทางจิต และบิดเบี้ยวอย่างมาก ซึ่งมันต่างจากวิญญาณตนอื่นที่มีอดีตที่น่าเศร้า ไรอันเป็นนักล่าทางเพศที่มีความรุนแรงและมีความกระหายเลือด แม้ว่าเขาจะพยายามขอความช่วยเหลือด้วยการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เขาเสียสติอย่างสมบูรณ์ และในที่สุดเขาก็ตายเมื่อโรงพยาบาลถูกไฟไหม้ The Juggernaut ชื่อเดิมของเขามีชื่อว่าโฮเลส เขาเคยเป็นฆาตกรต่อเนื่องมาก่อน และมีความสูงผิดจากคนปกติ มันส่งผลให้มีแต่คนรังเกียจเขา แม้แต่แม่ยังทิ้งเขาไป เขาจึงอาศัยอยู่กับพ่อเพียงลำพังในสุสานรถยนต์ จนเมื่อพ่อของเขาเสียชีวิต เขาจึงมีอิสระในการใช้ชีวิต และเขาก็เลือกเดินทางที่เลวร้ายที่สุดด้วยการเป็นฆาตกร เขามักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง ก่อนจะพาเหยื่อเหล่านั้น มาที่สุสานรถยนต์ และจัดการฉีกร่างของพวกเธอเป็นชิ้นๆด้วยมือเปล่า แล้วเอาเนื้อของเหยื่อให้สุนัขกินเล่น แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็เลือกเหยื่อผิดคน เพราะผู้หญิงที่เขารับมาเป็นตำรวจที่ปลอมตัวมาสืบคดี นั่นจึงทำให้เขาถูกหน่วยสวาทตามไล่ล่า และโดนวิสามัญด้วยกระสุนปืน อาเธอร์ วิญญาณตัวที่ 13 จะต้องเป็นวิญญาณของคนที่ตรอมใจตายด้วยความรัก ซึ่งก็คืออาเธอร์นั่นเอง เพราะเขาคือคนที่ถูกเลือกให้มาบูชายัญเป็นคนสุดท้าย เพราะหัวใจของเขายังคงจมปักอยู่กับความเศร้า เมื่อภรรยาตายไปจากอุบัติเหตุเพลิงไหม้เมื่อหลายเดือนก่อน และเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ